ตามน้องห้าผมมาโต้น้องได้นักขนาดไหนตั้มดิ แอมพร้อมจัดร้อยดู
ใจแล้วเบิ่ม
น้ำห้อน
มันไม่กิน
แต่ว่าฝนตก
มึงของมึงหนาก็เดี๋ยวถ้าแดดหนาตายหมดซ้ำมึงพอมึงเข้าใกล้ต้น
นกเขา
นกฮูก
นกเขาไม่ใช่นกเขา
มีหลายตัวฝืนลงไม่หมด
พี่ใจเย็น
เห็นไหม ฮะ ช่องนี้มาหันไม่ใช่ได้ นี่นกนี่หม่อนหาอกขาตัว
โอ้ยผู้เสียสละกัน
บ่ใจก็มันบ่ได้อีกทิ้งทิ้งทิ้งยังจะได้นี่
ขี่คอขี่คอ
คอเลยอะ ขี่ไปกำแห้งนะวะ
ที่คอก็ไปถึง ยืนกันเนาะ ไว้ที่นั่นที่กัน
เดี๋ยวกำเดียวนะครับ อ๋อตั้งปล่อยเลยเลยทิ้งเอาทิ้งลงเลย
เดี๋ยวพี่มันมีทางมันทางมีรูออกตรงนั้นน่ะ
ไหนไหนไหน
บนไอ้ทาง
ไม่ออกแล้วเอ็มไม่ออกแล้ว
รอให้มันสงบก่อนกัน
มันคนอยู่ตั้งหลุมนี่กะ
เอาเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน
นั่นน่ะมันมุดออกมาอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
เอาละ จำได้ละ
เออ อุ้ยเอวฮะ ฝนตกมันจะเป็นยังฝนตกเลย หลวงทิ้งไว้ หัก
เป็นที่ก็บอก
เสร็จครับ
โอ้ยจะลืมมีดเนาะ เอาป่ะ
อืมได้มีแกะสักกำ
เอามีดมีดบางผมมีนะ
เออเอามามีดมา ปล่อยปล่อย
มีหรือเปล่าถ่ายไปถ่ายไป
<laughs> ไม่มีอย่างสักอย่าง
ไม่มี ไม่มีเออออก
เออไม่มีเหรอ อ่ะ
มีไหนเนี่ย
โอ้เดี๋ยวกัน ดูบินลงไป โอ้ยลืมมีดแต่ไป เอากับม้าแบบม้าโหดลงไปอะ มาแบบยังโหดอะเขาเนี่ย ไม่ได้เอามีดมาดูสักคนดู มันยังโหดอ่ะ
ใส่หัวนี่อย่างนี้
ขนาดนี้ทีมงานครับ ทีมงาน ต่อนะครับ ทีมงานขาดไปคนหนึ่งครับอยู่เชียงราย
โอ้ เดี๋ยวกินนี่มันเยอะไปมันอยู่กิน
เนี่ยรุดหมด
พลาดไปหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่พลาดครับได้อยู่ครับ
เอาใส่เลยพี่ใส่เลย
เฮ้ยเลยเป็นไงอ่ะตั้มอ่ะ มันเป็นไงตรงไหนเดี๋ยว บ่พี่พลาดบ่พี่พลาดแม่เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ แต่ถุงมือนี่ก็ เก็บตรงนี้
นักอยู่นักอยู่มันก็เอี้ยตอนมันก็มีประมาณเนี้ย
เห็นมันนี่อ่ะ
นู่นน่ะพี่ตั้มคนน่ะเออ
ที่ที่ขาวๆนี่อ่ะ
เอี้ย มันก็เอี้ยไก่เบิ่มมันจะออกกลิ่นจี้ตลอดไง เดี๋ยวผูกอยู่เนี่ยนี่ มันจะตายนี่นะปีหน้าอยู่มานี่
เดี๋ยวเอาสำลีข่วงไปหาเดี๋ยวเขาจะหันวิชา
อืมเดี๋ยวเขาจะหู้ หู้วิชา
โอเคมันติดตรงนักนะ
นี่บอกแกะกดแกะออกแล้ว
แกะเลยกะ
ไม่ใช่รังใหญ่อ่ะ
เนาะ
นึ่งป่ะ
ไม่ใช่รังกลมๆไม่ได้มาเลี้ยง
เห็นไหมนะ
เดี๋ยวพี่ตัวที่มันเต้นดึบดับดึบดับ สดๆครับ
มันมีไหไง มีไหอีแล้ว
ตัวไหนั่นได้